ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้มีความรักมา เกือบปีฮะ
อืม
ปีแล้วมั้ง
มีมีความรักครั้งแรกตอนไหนอะ เด็ก
สมัยม สี่ครับ
ๆอ๋อ
ครับอยากรู้แล้วถามไปเลยผมตอบมาเลยถ้าเกิดนึกผมไม่รู้จะนึกอะไรนะฮะ
ให้เล่าให้เล่า
สมัยม สี่ ก็สมัยเด็กๆนะฮะ
<laughs>
จุกกุยอะ เอาไปพูดถึงเรื่อง รักแม่ดีกว่าครับ
อ่า
เพราะว่า ผมจะซี้กับแม่มากครับ
อืม
เป็นคนที่เล่นกันแบบ เป็นเพื่อนเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
คือเล่นชกเตะต่อยกันเลย
ฮะกับคุณแม่นะ
แต่คือผมไม่ได้เตะต่อยนะคือไม่ใช่แม่ต่อยมาแล้วหลบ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 อะไรอย่างนี้แล้วก็โดนปาก
เออ เออ
ปากแตก
เออ
เล่นเป็นเพื่อนกัน ก็ เวลาไปตีกอล์ฟก็ไปเดินตีด้วยกันไปเล่นกันตลอดนะฮะ ผมไป กับเพื่อนพวกเพื่อนแม่ผมนี่คือจะซี้กันหมดเลยเพราะว่าตีกอล์ฟก็คือเป็นกวนๆเพื่อนแม่เลยแต่ก่อน
อืม อืม
เรื่องพี่สาวนี่ก็
แต่เราไม่ได้ไปเตะต่อยเพื่อนแม่ด้วยนะ <laughs> โอ้โห
เราไม่เตะต่อยครับฟาดเฉยๆพี่สาวผมนี่ก็ <coughs> ไม่สนิทกันนะฮะ
อืม
เนื่องจาก เขาเป็นคนชอบการ์ตูน มันเหมือนว่าเราอยู่คนละโลกเลยดีกว่าครับ คือ คำพูดของเขานี่จะเป็นการ์ตูนครับ อะไรอย่างเงี้ยครับคือการ์ตูนแบบมันจะสะดิดสะดิ้งหน่อยครับแล้วคือพี่ผมเป็นผู้หญิงอะ แล้วคือเหมือนเขาจะเอาแต่ใจอะไรอย่างนี้แล้วผมก็ ชอบไปกินขนมในตู้เย็นของเขา
อืม
แล้วคือ
รู้ด้วยว่าเป็นของเขาแต่จะแกล้งกินงี้
คือไม่แกล้งกินครับคือผมแบบชอบกินจุกกินจิกก็คือ มันก็ชอบวางรอบผมอะแล้วคือพอสังเกตหลายทีแล้วคือแบบพอเวลาปล่อยไว้ในตู้เย็นอย่างเงี้ยมันก็ มันก็อยู่อะพอผ่านไปอาทิตย์นึงโอ้ทำไมไม่ให้ผมกินวะเนี่ยมันเสียแล้วเนี่ยคือเสียดายคือแบบเหมือนมันตั้งมาล่อ พอหายไปแล้วหายประมาณสิบนาทีเนี่ยมา เคนกินขนมเหรอ แล้วมันก็ไปฟ้องแม่ฟ้องโอ้โหโดนด่าสารพัดเลยครับ
ตอนด่าเรานี่เขาเป็นการ์ตูนไหม
ก็โอ้ย ผมโดนมันด่าว่าอะไรนะอย่ามาไซโครผมว่า ศัพท์ไหนวะเนี่ยไม่เคยเจอแล้วก็ แต่ทำเป็นโลกสวย <laughs> ผมก็ไม่เคยเจอผมก็งงครับว่ามันเป็นคำศัพท์ของอะไร
อืม
ครับส่วนป๊าป๊านี่ก็ เป็นคนที่ไม่ค่อยคุยครับผมถึงพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ ก็เพราะเป็นไม่คนที่ไม่ค่อยใส่ใจด้วยแหละผมอะ
อืม
ไม่ค่อยเอาอะไรด้วยครับ
อืม
แต่ว่า อย่างอยู่บ้านเนี่ย อย่างอยู่บ้านเนี่ยครับคือ วันวันหนึ่งก็คุยกันน้อยครับก็แค่ถามป๊ากินข้าวย่างป๊าทำอะไรเล่นป๊าชอบเล่นเกมฮะ
อืม
ครับแล้วก็ อะไรวะ คือแบบ คุยกันน้อยมาก ในช่วงเวลาที่ ตีกอล์ฟเงี้ยคือตีหลุมนึงก็ป้าเท่าไหร่ป้า
เออ
ดับเบิล ครับ
ดับบ้งคือใคร
จริงๆมันสกอร์มันออก double ครับแต่คือ
อ๋อดับบ้ง
สไตล์ของญี่ปุ่นต้อง double อย่างเงี้ย
อืม
ก็คุยกันอยู่แค่ตรงช่วงอย่างเงี้ยครับคือมันอยู่บ้านก็คุยอย่างนี้คือ
อืม
จะอยู่กับแม่มากกว่าสนิทกันมากกว่า
อืม
ครับ
มีรักจุ๊บกุ๋ยอะไรจะเล่าไหม
รักจุกกุยไม่มีครับเพราะว่า มันเหมือน
แล้วแล้วไอ้เจ้าของร้านอาหารอะไรไม่เล่าเหรอ
<laughs>
เจ้าของร้านไหน
เอ๊ะอันนี้อยากรู้
อ๋อ ก็ เป็นช่วงเวลาสั้นๆครับ
ค่ะ
ครับผม
กลัวโดนคืน
<laughs> เดี๋ยวโดนกลืนเยอะ
ผมไม่ได้ถามคุณนะคุณเคน
เขาก็เหมือนว่า
ขำ
แป๊บเดียวครับมันมันมาแล้วก็ไปเลยครับ ผมไม่ได้ไปครับเขาไปฮะ
ๆอืม อืม คนแบบไหนที่ที่เคนจะชอบอะ ลักษณะเป็นแบบไหนอะ
ขี้เล่นนะฮะ
อืม
คือเหมือนแบบมันต้องมี
เหมือนที่คุณหมอบอกวันนี้เลยว่าต้องแบบมีทะเลาะกันก่อนที่เล่น
คนที่ผ่านมานี่ไม่มีทะเลาะเลยฮะ
อืม
มันถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้
อ่า
เอ้ยนี่เขาบอก ตายแล้วทบทวน ตาตีตีบอกว่าไอ้นี่แน่เลยใช่เลยสเปคผมเนี่ยนะก็คือคนขี้เล่นแล้วก็เป็นคนที่เหมือนแบบจิตใจดี
อืม
คือเหมือนมีจิตใต้สำนึกแค่นั้นก็พอฮะ
โอ้โห กระต่ายชัดๆหรือเปล่า
มีนะ
<laughs> เออ
ครับ ประมาณนี้ฮะ
ครับผมขอบคุณมาก เคนเลือกเลยจะเป็นใครคนต่อไป
ก็ขอเป็นเฮ้ยมันหายไปไหนวะ
<laughs>
ไอโอล
เออ ไหน
เปอร์
ขอมองชัดๆโอน
แต่ชัดๆนะพี่
หรือจะเอาเป็นเรื่องตอนนี้เลยครับคุณโอล
เอาให้ตักเตงนะ
หรือจะเป็นคนที่แบบ
ตักเตงเลย
อุ่นเป็นไงมั่ง
เอาเอาอะไรเอาอะไรพูดอะไรพี่